ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้ตัวยางไฟเลี้ยวนะครับ ที่มันชอบหักนะครับ เพราะว่ามันยึดกับยางอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะไม่ทำอย่างนั้นแล้ว เดี๋ยวเราจะโมกันนะครับ ในอันดับแรกเดี๋ยวเราถอดไฟเลี้ยวมาก่อนนะครับ น็อตเบอร์สิบครับ ครับ อันนี้เป็นรูปร่างหน้าตาของไฟเลี้ยวนะครับ ซึ่งเวลาเราจะถอดลูกยางตัวนี้ออกมาได้เนี่ย นะครับ เราต้องไขน็อตตัวนี้นะครับ เข้าไปอย่างนี้แล้ว หลังจากที่ไขออกมาแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ยางตัวนี้นะครับที่ชอบมีปัญหา เดี๋ยวเราจะมาโมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเจาะนะครับ เจาะตรงจุดนี้นะครับ นี่นะครับ เจาะตรงจุดนี้นะครับ เพื่อให้มาทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อให้มาทะลุฝั่งนี้นะครับ นี่ แล้วก็ให้มันมายึดกับตัว ด้านในนี้นะครับ ยึดกับตัวตัวของมันเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันก็จะมีแค่แผ่นเพจนะครับ ตรงนี้เป็นแผ่นเป็นแผ่นเพจอยู่แค่นี้นะครับ แล้วที่เหลือก็เป็นยางหล่อนะครับ ส่วนที่เสียเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ มันจะชอบหลุดออกจากกันนะครับ นี่นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ลองเจาะนะครับ ทำการเจาะ เนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าด้านในเนี่ยมันจะเป็นแผ่น แผ่นเหมือนแผ่นเหล็กนะครับ ด้านในเงาๆนะครับ ผมก็เจาะทะลุเลยนี่ครับ ทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาน็อต อ่าเกลียวปล่อยอัดนะครับ มาสักนิ้วนิ้วครึ่งนะครับ เพื่อจะให้มัน ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วเพื่อให้มันมาทะลุ ทะลุเข้าฝั่งนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ให้มันมาทะลุฝั่งนี้ ให้มันยึดเข้าไปใน ในตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าข้างด้านในเนี่ยไม่มีผลอะไรผมลองแกะดูแล้วนะครับ ใช่แล้ว โอเค ไม่แบะละ เพราะฉะนั้น ตัวแผ่นนี้กับ ตัวแผ่นยางนะครับ มันก็จะไม่ไปฝากกับตัวแผ่นยางแล้ว มันจะฝากกับน็อตแทนนะครับ น็อตที่เรายึดเข้าไป เดี๋ยวเราผมจะแกะให้ดูว่า น็อตที่เรายึดมันไปโผล่ไงนะครับ นี่ น็อตที่เรายึดมันโผล่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ซึ่งมันไม่ได้กระทบอะไรครับ กับระบบไฟหรือว่าหลอดไฟเลยนะ มันเป็นเบ้าโล่งๆนะครับ แล้วก็เก็บงานนะครับ เสร็จ นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอประกอบ